มาครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นเกม Drive CHX นะวันนี้นะ หรือว่ามันเป็นเกม BeamNG ได้ฉบับมือถือแหละเนาะ มันมี map ภารกิจกับ map ปกติเดี๋ยว map ไม่ปกติ เดี๋ยววันนี้ ไปด่านนี้ฮะผมจะเล่นแบบ Rally นะฮะ Rally ให้ดูนะครับนี่ตรงจุดสีเขียวนี่เห็นไหม เดี๋ยวผมพาไปไอ้ไฮเวย์ก่อนแล้วกันนะ โอ้ ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ มาแล้ว นี่ Ford Mustang นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่สมจริงไหมล่ะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูการชนนะฮะว่ามันจะสมจริงขนาดไหน จังหวะนี้ชนแย่ นี่สมจริงไหมล่ะ สมจริงไหม ดูฮะ เป็นไงสมจริงไหมล่ะ แต่ว่าผมจะไม่ใช้รถอะไรครับแต่ นี่ผมสงสัยทำไมมันปลดล็อกคันอื่นก็ไม่ได้เนี่ย มันเป็นแบบเนี้ย มันปลดล็อกไม่ได้ เดี๋ยวสงสัยต้องโหลด สงสัยต้องถอนการติดตั้งแล้วก็โหลดใหม่ครับ สงสัยเกมน่าจะบั๊กละ เดี๋ยวผมจะใช้รถกระบะในการ สำรวจก็แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมพาสำรวจให้ดูนะครับ เกมนี้ค่อนข้างที่จะกินสเปคนะฮะ มือถือใครไม่ดีเนี่ยห้ามเล่นนะฮะ ไม่งั้นมือถือคุณปลิวนะฮะ ผมจะพาคุณผู้ชมเล่นนะฮะ โอ้จังหวะนี้กระแทก โห <laughs> รถลอยเลย เอื้อ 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 เอามาฮะ ผมจะขับแบบ save ชีวิตสุดๆนะครับ ไม่ชนไม่อะไรนะ เพราะว่ามันได้เริ่มไกลนะฮะ เวลาขี่แรงมันจะมีเสียง ด้วยเฮ้ย เกือบชนละ นี่สามารถปรับมุมมองได้นะ นี่ เอาเดี๋ยวทำไมมันบั๊กเหรอทำไมมันมืดขนาดนี้นี่ แต่พวกกระจกก็ยังใสนะ นี่ไงมาถึงแล้วฮะ แล่นเดี๋ยวนะ รถก็โคตรดี นี่ สตาร์ทเลยนะฮะ นี่ครับ มาละ
Four, three,
เล่นแบบ Rally นะฮะนี่ ไปฮะ
One left, flat right.
มันจะบอกนะครับว่า ไปทางไหนเฮ้ยอะไรแบบนี้
Two left.
เห็นไหมมันจะบอกนะฮะเดี๋ยวผมขอใช้สมาธิ
Hairpin right.
ก่อนแล้วกัน
Three left.
2 water splash. 4 left. Flat right. 3 right. 2 left. Caution. Chicane right entry.
โห มีอุปสรรคด้วย อุปสรรคแค่นี้ ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
Flat right. Into 4 left. Into 3 right. Into 3 left.
โอ้มันจะบอก
6 right. 3 right. 3 left.
มีด่านนี้มีโค้งโคตรเยอะเลย
Flat right. Flat left. Flat right. 5 left. 3 left. 2 water splash. 3 right.
โอ้
5 left.
ทางเริ่มแคบแล้วอะ
Hairpin left. Flat right. Over finish.
เรียบร้อยแล้วฮะ มี Rally ไหม เดี๋ยวขอวนกลับไปดูก่อน แถวนี้มันต้องมีสิ เดี๋ยวขอขึ้นไปดู มี Rally ให้เราไหม มันจะต้องตามหาไอ้ที่มันเป็นสีเขียวอ่ะ เดี๋ยวผมขอตามหาก่อนนะ น้องจะตัดภาพ ไปตอนผมหาเจอนะฮะ โอเคครับ เจอแล้วครับทุกคนครับ โอเคมาเราสตาร์ทนะฮะ โอเค
5, 4, 3,
มันจะมีบอกเวลาด้วยนะครับ
2, 1, go. Flat left. Flat right. 3 right. 4 left. Into 4 right. Chicane left entry.
ผมนี่เบรกก่อนเลยเดี๋ยว แหมมีอุปสรรคแล้วแค่ทำอะไรฉันไม่ ได้
Flat right. 3 right.
Square right. Caution.
ฮะ อะไรเนี่ย
Five right. Four left. Into three left. Flat left. Five right. Into three left.
นี่ไง
Square right.
มันจะเห็นเส้น
Flat right. Over finish.
โอเค ก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ เอาหน่ะเจออีกแล้ว เจออีกแล้ว เดี๋ยวให้เล่นให้ดูเป็นด่านสุดท้ายนะ โอเคไหม
Five, four, three, two, one, go. Square left. Flat left.
โอ้ จังหวะนี้แหกโค้งชนต้นไม้ อ้าว มาทะลุอีก เก็บ checkpoint ก่อน เฮ้ย เฮ้ย ก่อน
Square.